แต่งตัวให้พร้อม เตรียมท่าทางให้พร้อม คือยืน แยกขาเสมอหัวไหล่ ให้แมวท้อง หายใจให้ไปลึก อบอุ่นร่างกาย ก็ไปเริ่มท่าที่หนึ่ง คือครั้งนี้เราจะทำแบบ ช้าๆนะครับช้าๆอันนี้คือท่าที่หนึ่ง หมุน ครับขึ้นไปกลางแขน ลง ทำอย่างนี้ครับ20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่วงนี้ก็จะพัก เราไปต่อท่าที่สองท่าที่สองหรือท่าเตรียม ก็ให้ยืด จนตึงแล้วนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20แล้วก็ผ่อนคลาย ช่วงพัก ไว้หน้าที่3ถ้าเตรียมเมื่อหงายมือขึ้นนี้นะ แล้วนับหนึ่งตอนที่ยกขึ้นแล้วก็ ยกท่อนขาขึ้นกระเยง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ทำครบแล้ว3ท่าแล้วนี้ถ้าเราต้องการทำเพิ่มเราก็ทำ เป็น หนึ่งรอบนะครับก็ทำต่อเป็นรอบที่2รอบที่3ให้ได้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะเพียงพอที่จะทำทุกวันนะครับ สำหรับท่าง่ายๆอันนี้มาติดตาม ผลในท่า ที่1นี่ครับท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3 เพื่อที่จะได้เห็น กล้ามเนื้อที่ เคลื่อนที่ชัดๆในเวลาที่เราหมุน แล้วเราก็หมุน ไปดู รอบตัวดู ด้านหลัง ดูกล้ามเนื้อข้างหลังที่ เคลื่อนที่ครับเราจะได้ มีสมาธิในการที่จะ เฝ้าจับตาดู การพัฒนา